ส่วนอีกคดีหนึ่งที่มีการจับเรียกค่าไถ่เหมือนกันนะคะแล้วก็แม่ของทางผู้เสียหายเนี่ยออกมาขอความช่วยเหลือเลยนะคะสำหรับคนที่ถูกจับตัวไปเนี่ยนะคะเป็นครูสอนศิลปะการแสดงคิวบู๊กำกับละครนะคะถูกกองกำลังว้าจับตัวไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วจนมาถึงขณะนี้แม่บอกว่ายังไม่ทราบชะตากรรมเลยนะคะที่หนักก็คือฝั่งคนร้ายเนี่ยเรียกค่าไถ่สูงถึงยี่สิบสี่ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะโดยสภาพของนายระไม้โมริพันธ์หรือว่าแดนนี่อายุ
ค่ะ
สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นชาวอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะคะเป็นผู้กำกับละครและครูสอนศิลปะการต่อสู้ให้ดารานักแสดงในวงการบันเทิงของไทยถูกคุมขังอยู่ที่เขตปกครองกลุ่มว้าแดงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะคะล่าสุดแม่แล้วก็ญาติๆเนี่ยพยายามติดต่อกับเจ้าหน้าที่เมียนมาแล้วก็กองกำลังว้าแดงในรัฐฉานของเมียนมาเพื่อขอให้ปล่อยตัวคุณแดนนี่กลับไทยค่ะเพราะว่าถูกฐานว้าเนี่ยจับไปอยู่ที่เมืองโตนรัฐฉานโดยที่ทางครอบครัวบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้กระทำผิดอะไรเลยนะคะ
ซึ่งนางคำโมริพันธ์เป็นแม่ของนายแดนนี่บอกว่าได้ทำหนังสือขอความช่วยเหลือไปยังนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะเพื่อให้ช่วยเหลือลูกชายด้วยโดยระบุว่าสาเหตุที่ลูกชายถูกจับไปเพราะว่าถูกหลอกให้ไปทำงานที่เมียนมาและต่อมาก็ถูกหลอกให้ไปคุมขังอยู่ที่เมืองโตนก่อนจะถูกใช้แรงงานอย่างหนักจากนั้นก็บังคับให้นายแดนนี่ติดต่อมาหาตนเพื่อจะเรียกค่าไถ่เป็นเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาทแลกกับการปล่อยตัวและกลับประเทศไทยยังมีการข่มขู่ว่าถ้าเกิดไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไทยไปขอความช่วยเหลือจะถูกฆ่าทำให้ตนได้ร้องทุกข์ไปยังหลายฝ่ายทั้งคณะกรรมาธิการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงรายและกองกำลังผาเมืองซึ่งเป็นหน่วยหน่วยทหารที่ดูแลพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดเชียงรายแล้วค่ะ
มีรายงานข่าวแจ้งว่าเหตุการณ์ที่คุณแดนนี่หายตัวไปในเขตรัฐฉานของเมียนมาเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี หกห้า ที่ผ่านมานะคะนางคำเนี่ยยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานต่างๆช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและล่าสุดเนี่ยคุณแดนนี่ยังคงถูกคุมขังอยู่ที่เมืองโตนโดยที่ยังไม่ได้ถูกปล่อยตัวออกมาและประเด็นก็คือใจคนเป็นแม่ใจคนในครอบครัวเนี่ยเห็นแต่ภาพอยู่แค่นี้เนี่ย
อืม ค่ะ
แต่มันเป็นภาพเก่าแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ชะตากรรมของลูกเป็นยังไงนะคะขณะเดียวกันก็ได้มีการส่งหนังสือถึงสื่อมวลชนค่ะตัวของคุณแดนนี่เองเนี่ยบอกว่าเคยถูกคนสั่งให้นำไปยิงทิ้งมาแล้วสองครั้งแต่คนดูแลสถานที่เนี่ยรู้ว่าคุณแดนนี่ไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะก็เลยละเว้นชีวิตเอาไว้รอดมาได้ขณะเดียวกันมีรายงานว่าไม่ใช่แค่คุณแดนนี่คนเดียวยังมีคนไทยถูกหลอกไปคุมขังด้วยอีกหนึ่งคนค่ะ